มาครับผม พามา ยามกุ้งครับเช้านี้ครับผม ดักกุ้งไว้ ล่องตะไคร่ลุงครับ รุ่นกันครับผม ปลาไปแล้วมั้ง อุ้ยโหปลาบูบานเลย
เออจับ
ฮะ บูบานทุ่งเลย
ดี
โอ้โห โอ้โห
มันเกิดมาได้ยังไง
โอ้โหปลาบู
เออ
ปลาบูสี่ตัว
ตัว ตัวไม่ใหญ่
ไม่มีกุ้งเลยผม
จะมีหา
ปล่อยกันครับ มาลุ้นอีกหลังครับผม อยู่ตรงไหนฮะ
อืม เลย
อุ้ยหงายท้องเลยหลังเนี่ย
อืม
ในตัวปลาตัวใหญ่เข้า
อืม
นั่นไงว่าแล้ว
อืม
โอ้สองบู
สองตัว
ว่าบู โอ้
อืม
มีปลามาดันข้างล่างเลยนะ
อืม
อีกแล้วครับผม
เออ
บูโอ้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวปล่อย
ตัวไอ้
ว่าปลาซิวปลาสร้อยไม่มีเลย
แดกเอา
ไม่เข้าครับ
ใหญ่นะยักเอามา
ไม่ค่อยใหญ่
อืม
เดี๋ยวเอาไปให้มัน ไปต่อครับ มันอยู่ในร่องเนี่ยมันไม่ได้อยู่นู่น กุ้ง
อืม
ผ่านหมดแล้วมั้ง
จมูกต้องมันเงี้ยง
โอ้โห ไอ้นั้นเขาเอาไปทำหลักนั้นซะแล้วดิ
เออ
สวดไหมนี่นี่
เนี่ยคง
กุ้งอยู่นี่ งานโอ้โหบ้านเขา
เนี่ย
นี่ของแท้
อืมของแท้
นี่ เยอะอยู่ครับหลังนี้ ของแท้ของแท้
อืม
มันครับมันหลังเมื่อกี้มันครับ หลังนี้ก็ต้องมันมันกว่าหลังนั้น
อืม
โอ้ ถ้าไม่ลงตรงโน้นมันไม่เรียบไง
อืม
ต้องลงกลางๆ ตอนมาดักลง ตอนนี้เอาไม้เขี่ยว
ลง <laughs>
ชวด โอ้
บอกเลย
โอ้โห
เนาะ
เป็นไงเป็นไง บ้านทุ่งครับบ้านทุ่ง
อืมกินเยอะนะ
บอกแล้วบอกแล้ว นี่มันต้องมันมันต้องมันครับ
อืม <laughs> บอกเลย
มันแท้อืม อืม อู้หุ่น
อืม
สวยสวยครับ
อะไร มันต้อง
อืม อืม
ลงนอน
นี่ครับผลงาน
อืม
สองหลังนะเข้า อีกสองหลังเข้าแต่บูครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม ใส่ไปแปด เสียของไปแล้วสองหลัง
อืม
ได้มาสอง โอ้ล้างมือกัน โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตรงไหนวะ
ดังอืม
โดนโดนแล้ว พวกไหม โดนไหนก็ช่างมัน โอ้โหทำไมไปไกลจัง ชัวร์ไหม
โอ้ย
บู
อืม
ปลาไหลหรืออะไรวะ
ไหลอะ
งู
กินกุ้งหมดเล้
โอ ยปลาบูตัวเบลอเลยตัวนี้
ย อืม
โอ้ยได้หน่อยเดียวเอง
อืม
มีศัตรู
ก็โตอยู่
บูตัวนี้ต้มได้นะตุ๊
ต้มได้เลยพอแล้วนะ
นี่ครับผลงาน เฮ้ย
งูกินปลา อย่าเข้า
โอ้โห
อย่า หัวตา ไอ้โดดด้วย มึงโดดมึงจะได้ว่า
ฮะ
อืม
หลังเมื่อกี้ งูกับ ปลาบูเข้าครับ กุ้งเลยมีน้อย เจอหลังนี้ ที่อยู่ในบ่อมันปลาบูมันตัวเล็กวะเอ้ยเสียบโดนนี่พอดีเลยวะ
อืม อืม
ชวด
อืม
อุ้ย
เยอะ
อืม
อืม
อืมเป็นถุงเลย
<laughs> อืม
อุ้ยขนาดขาดนั่นน่ะ
อืม
ตัวนั้นขาดบ้านเลยน่ะ
อืม อืม
นี่นี่นี่
อืมน้อยมาเลยนะ
นี่
นะ
บานทุ่งอยู่ครับผม อันนี้พอแล้วนะ
<laughs> เออ
อันเดียวนี่พอยำครับผม
<laughs> บอก
ไม่ต้องมาช้อนให้เมื่อยครับ
<laughs>
อืม
น้อย
หลังเมื่อกี้ เยอะครับ ดูหลังนี้กัน
<laughs>
เฮ้ยของโดนพอดีเลยแม่นจัง
อืม ยังดีมันมีที่ลอย น้อยมาเลย
อุ้ยบูอีกแล้ว โอ้โหปลาบูเข้าอีกแล้วเซ็งเลย
อืม
โอ้ถ้าปลาบูเข้ากุ้งไม่เยอะผม
มันคงไม่เยอะ นะ
โอ้ย
กินหมด
มันกลัวเนี่ย
อืม
โอ้โหเซ็งเลย
เองเอามาเอามาเอามา
หึ
เอามา
เอาไปไหนอะ
ต้ม <laughs>
ตัวใหญ่ๆมา
นะนะ
อยู่ในบ่อไม่เอา
อืม
โอ้โหครับผม ปลาบูเข้ากินแล้วก็คลายออกมา
นะ
<laughs> เอออย่างวะ กลไกเริ่มจะไม่ดีแล้ววะเนี่ย เออเสียของ
ของ
ดูหลังนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับผมน้ำลึก ผมว่ามัน ไหนอะ ได้ยินเสียงอยู่ เฮ้ยโดนพอดีอีกแล้วว่ะ <laughs> แม่นว่ะ
นี่เปล่า
ไม่เข้า ไม่มีลึก
ไม่มีกุ้ง
มันลึกจัด
เล็ก
หลังสุดท้ายโนพลอมแพลมครับผม เปลี่ยนที่ครับ นี่ครับผมผลงาน เยอะอยู่ครับอุ๊ย <laughs> หนวดจำ นี่ครับ ล่องตะไคร่ลุง เห็นเพื่อนว่ามีกุ้งก็เลยมาลองมั้งครับผม โอ้หมานครับหมาน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ